จีนสร้างเรือซัมวอล Made in China ได้สำเร็จแล้วล่ะค่ะ โดยล่าสุดนะคะ จีนได้ทดสอบทางทะเลเรือโดรนล่องหนไร้คนขับนะคะ ซึ่งคล้ายละไม้คล้ายคลึงกับเรือซัมวอลของมะกันค่ะ โดยได้ทำการทดสอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแล้วล่ะค่ะสำหรับการรับมือในทุกๆสถานการณ์ โดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงถึงมนุษย์นะคะ หรือว่าไม่ต้องเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของลูกเรือเลยล่ะค่ะ เพราะว่าควบคุมระบบต่างๆด้วย เอ ไอ นะคะ ซึ่งสื่อต่างประเทศก็จับจ้องมากันใหญ่เลยค่ะว่าเรือลำนี้ของจีนเนี่ยนะคะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ามีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับเรือซัมวอลชื่อดังของสหรัฐเลยล่ะค่ะ โดยทั้ง อาร์ ที Global Times แล้วก็สื่อ South China Morning Post นะคะได้รายงานค่ะว่าเรือโดรนไร้คนขับล่องหนของจีนที่สามารถจะรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ ซึ่งในตอนนี้นะคะ เรือโดรนที่ดำเนินการโดย เอ ไอ ของจีนค่ะ ได้เสร็จสิ้นการทดสอบทางทะเลครั้งแรกแล้วนะคะ โดยเรือลำนี้มีขนาด สองร้อย ตันค่ะ สามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วมากกว่า ยี่สิบ นอต หรือว่า สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถส่งไปยังทุกพื้นที่ในภารกิจลาดตระเวนนะคะ และก็พร้อมสำหรับเครื่องบิน เรือดำน้ำ เรือผิวน้ำอื่นๆค่ะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของ มนุษย์ที่อยู่บนเรือนะคะ เพราะว่าทุกระบบเนี่ยควบคุมโดย เอ ไอ ค่ะ การใช้งานเรือโดรนลำนี้นะคะ สามารถป้องกันชายฝั่ง หรือจะใช้งานควบคู่ไปกับเรือขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของเรือลำนี้นะคะ ก็คือควบคุมด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ค่ะ มีเทคโนโลยีการนำทางอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนทั้งหมดบนเรือผลิตโดยจีนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ถึงแม้ว่าผู้ผลิต ยู เอส วี ของจีนลำนี้จะไม่ได้ระบุวัตถุประสงค์ในการใช้งาน แต่ว่าการออกแบบมาค่ะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการเดินทะเลขั้นสูงนะคะ โดยมีคุณสมบัติที่เสียงต่ำ มีความฉลาด สามารถร่องหนได้ แล้วก็สามารถที่จะแล่นไปได้แบบไร้คนขับแล้วก็อิสระด้วยล่ะค่ะ โดยสื่อ South China Morning Post นะคะ ได้ตั้งข้อสังเกตว่าการออกแบบเรือลำนี้คล้ายกับเรือซัมวอลของกองทัพสหรัฐมากเลยทีเดียวค่ะ ที่โดดเด่นที่สุดนะคะ ก็จะเป็นช่วงจมูกที่เจาะคลื่นค่ะ แล้วก็มีรูปทรงตัวเรือแล้วก็โครงสร้างส่วนบนแบบกล่องนะคะ แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีลักษณะคล้ายกับเรือ Sea Hunter ของกองทัพเรือสหรัฐด้วยนะคะ ซึ่งเป็น ยู เอส วี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ มีความยาว สี่สิบ เมตร กว้าง สิบสาม เมตร มีระวางขับน้ำ หนึ่ง ร้อยสี่สิบห้า ตันนะคะ เทียบกับเรือซัมวอลของสหรัฐค่ะ ที่มีขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร แล้วก็มีระวางขับน้ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันค่ะ